ผมเจอเกมอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเห็นว่ามันน่าสนใจดี ใน เอ่อ ในเว็บนี้ เอาล่ะเรามาเริ่มกันดีกว่า เออ สบายหูขึ้นเยอะ You are just ไม่เข้าใจ อะไร เฮ้ย กูเห็นอ่ะ กดไม่ได้ ไม่กูกูกูแค่อยากจะเปิดกู เฮ้ย ได้ได้ยินไหม ไอ้เชี่ยกูขอโทษ กูกูกูไม่ได้ตั้งใจ คือคือกูแค่อยากจะเปิดเว้ย อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก กูจำได้ว่า คืออะไร มิสเตอร์ฟอตตี้ มันมันเหมือนให้กดเลยไป อะไรมีอันอื่นกดได้ไหม เฮ้ย อ๋อสูบลมเข้าไป ฮะ เฮ้ยมันยาวขึ้นเปล่าวะหรือว่า
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
หรือว่ากูคิดไปเอง กูอยากทำให้มันแตกอะ ถ้าถ้ากูสูบอีกรอบมันน่าจะแตกแน่เลย ไม่แตกเหรอ เฮ้ย กลัวมันน่าจะใกล้แตกเต็มทนละ อ๋อ ไม่แตก เป็นการได้กุญแจมา มึงใครเนี่ย มิสเตอร์ วาชี เหรออะไรอ่ะ อ๋อ มันอยากได้น้ำ ง่ายดีเนาะ คือ คอนเทนต์เกมมีแค่นี้เลย ChatGPT มันมันหลอกกูปะเนี่ย ChatGPT ChatGPT มันบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญ โดเรมีฟาฟอน ลา ที โด โดเรมีฟา ฟอนลาที โด มิสเตอร์ฮันดี้แฮดดี้อ๋อ มือ เออ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ขยับมือได้ มิสเตอร์ มิสซิส อ่านไม่ออก เฮ้ยแขนยาวจังอะ คันเหรอใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห ค่อยๆค่อยๆเกาค่อยๆเกา มาทำหน้ามันตกใจอ่ะ อือสักทีนี่เอ้ย นี่เป็นการบังคับมันหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเหมือน <laughs> บังคับอะ ด่านเดิม ด่านด่านเดิม กูคิดว่ามันไม่น่าเหมือนเดิมนะ เอ่อ ที่กูทำแตกไปนี่หว่า แจ็คเดอะบ็อก ออก เฮ้ย ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ทันเตรียมใจว่ะ <laughs>
Babacığım.
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ถัดจากไอ้นี่มัน ฮะ กูว่ามึงไม่ใช่นะกูว่ามึงแปลกๆโอ้ย แล้ว กูหลังชนฝาละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเชื่อ ChatGPT แล้วไอ้แบบ กูกลับก่อน ไอ้แจ็คแม่งอยู่ใช่ไหม มามึงกลับไปก่อน มึงเชื่อกูมึงกลับไปก่อน เฮ้ย ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค อ่านไม่ได้เหรอ เจ๊ จับไม่ได้แล้ว ไอ้สัส พี่แฮน พี่พี่แฮนกูปกติใช่ไหม อ๋อ พี่แฮดดี้กูยังปกติอยู่ สี่เจ็ดหกห้า แปดเจ็ดหกห้าไอ้สัส มานับเลขเหรอ ไปไม่ได้หรอ ฮะ มันมันยังไงกับกูกันแน่ล่ะ เอ้า อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เข้าใจละเข้าใจละ ก็คือ ทำย้อนกลับอะ โต กูกู โอเคไปห้องต่อไปได้ อ๋อที่มันนับถอยหลังไง เข้าใจละ แล้วทำไมกูต้อง ทำย้อนมันย้อนกลับวะ มืดเกินไป Background Music โดย ไม่เลือกฟีดไปเนี่ย ฮะ มันพังนี่ เอ้า เปิดไฟได้ยังไงเอ้ยมัน
แก
รอ
ตัวเอง
อ่ากูไม่ตกใจกูไม่ตกใจ อ่ามือนี่เป็นยันผีดอกเด้อ ไปดิ เอ้า เวลคัม คือให้กูทำอะไรต่อเหรอ ทำเหมือนเดิมสิเนาะ ไอ้เหี้ยกูว่าน่าจะมีอะไรแปลกๆออกมาแน่เลยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเตรียมใจกัน หลังชนฝา เฮ้ย กูว่ายิ่งสูบยิ่งแปลก ขออนุญาตกลับไปก่อน เฮ้ย ผลที่จะออกมา ตามที่คิดเอาไว้อาจจะเป็นเอ่อ ตัวมันระเบิด กระจาย เป็นเสียงๆนั้น จะทำให้ เฮ้ย เฮ้ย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  ขอโทษ กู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 ฝ่ายออกได้ไหมไอ้เหี้ยกูกูทำอะไรกูทำอะไรไม่ได้แล้ว ลมออกตูด ปอดไปแล้วหนึ่ง สองสิ เสียงเริ่มเฮี้ย แล้วไงต่อ วาชิ วาชีวาวาซีดชีเชีย พอเนาะ อ๋อยังไม่ให้กุญแจมาอีก เฮ้ย พังเลยเอา ไม่มีน้ำ เฮ้ยเสียงมันเริ่มดังอ่ะ พี่ ป้าป๋าจะแตกไม่ไหวแล้วโอ้โหพี่ป้าป๋าจะแตก ป้าป๋าแตกแล้วพี่ ขนาดเป็ดยังกลัว ไปเด้อ พรุ่งนี้เจอกัน แต่รูปพี่แฮนะ มีบาฟันลาทีโด เฮ้ย เฮ้ย พี่ อย่าพาทำที่บ้านนะฮะ แต่อะไรอีกอ่ะ โอ้น้องน้องคนนี้ ขอขอขอรู้ชื่อก่อน ชื่อสาวยืดอ่ะ นางสาวยืด <laughs> ทีเดียว ขอทีเดียวแป๊บเดียวหมดกัด ปกติไม่ใกล้ขนาดนี้ไม่ใช่หรอ เอ้า ไอ้เชี่ย กดไม่ทัน พี่ พี่ แป๊บเดียว ทนเจ็บหน่อยนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เจ็บแป๊บเดียวพี่ จะทำให้เราแบบนี้ จะทำแบบนี้ พี่ ฮะ ฮะพี่ พี่ ไหวเปล่า ไม่ไหวบอกได้นะ เชี่ย โอ้ย พี่ โอ้ย พี่เหรอ พี่เหรอ พี่ขาหนูไม่ไหวแล้วพี่เหรอ พี่เหรอ พี่หนูไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะหนูไม่ไหวแล้ว มันแกล้งหนูค่ะ โอ้โห อย่างกับหนังยางที่ใกล้จะแตะใกล้จะ ไอ้เชี่ย ก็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  ขอบขอบขอบคุณครับ เอาเอาลงมาคืนเขาได้ไหมเนี่ย เอาลงมาต่อ โอ้ย แพนเดอร์ เออ น้องยืดจ้า น้องยืดจ๋า ไอตัวตลกนาย ไอตัวตลกหน้ารังเกียจนั้นมันหายไปไหน เอาเฮ้ย ฮะ มันเล่นกับกูอีกแล้ว มันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว โอ้ย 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 โอ้ยมันยิ่งมืดวะ อ่ะ ไก่แม่งไม่ลดน้ำวะไอ้เหี้ยน่าแน่เลย มาผิดนะนะมาถึงแล้วนะพี่แจ็ค แจ็คเดอะ อ่ะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว หมุนที่จับ ถ้ากูจำไม่ผิด ชื่อแจ็คไม่ใช่หรอ อ้าวคราวนี้ไม่ยอมออกมาด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ยทำไมนิ้วกูเป็นเงี้ย ไปมึงกลับไปมึงมึงกลับไปมึงกลับไปเถอะ โอ้ย เย็ดมาก อ้าว มึงกลับไปมึงกลับไป โอ้ย มึงกลับไปเถอะ เฮ้ยข่าวแดกๆวะเนี่ย นี่คืออะไรใช่แขนไหมเนี่ย พี่แจ็คครับ คืออย่างงี้ครับพี่แจ็ค โอ้ย อะไรขึ้นมาเนาะ อะจ๊บอะจ๊บเออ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 ให้มันจบจบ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  กูหลับตาแล้วอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่โผล่มันก็ โอ้ โห มา ระหว่างมือคืออะ ใครจะ มาถึงกูหักนิ้วมึงก่อนเลยมานิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้ว ไอ้ควายนิ้วก็ไม่ครบ นี่เปล่าวะซ่อนไว้ตรงเนี้ย แล้วก็จิ้มฟันเลย ไม่กวนตีนกูนะ เออ ไอ้ตัวเฮี้ยนี่ชื่ออะไรอยากกูรู้ชื่อมันไอ้สัตว์ อยากกูรู้ชื่อแม่มึงด้วย เฮียอุปสรรคน้องยืดว่ะ ประตูก็น่าเกลียด ประตูโดเรมอน พ่อมึงอะ